ขั้นตอนการเปิดระบบพาร์ทเนอร์ร้านค้า ขั้นตอนที่ 1 ติดตั้งแอปร้านค้า เลือก Google Play Store พิมพ์ในช่องค้นหาว่า GrabFood Merchant เลือกติดตั้ง จากนั้นแอปจะทำการดาวน์โหลดและติดตั้งให้โดยอัตโนมัติ เมื่อติดตั้งสำเร็จ แอปร้านค้า GrabFood Merchant จะแสดงขึ้นบนหน้าจอ ขั้นตอนที่ 2 ศึกษาคู่มือแอปร้านค้า วิธีการลงชื่อเข้าใช้ เข้าแอป Google และลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลที่เป็น Gmail เท่านั้น กรอกอีเมล รหัสผ่าน และกรอกรหัสยืนยัน 6 หลักที่ได้รับจากข้อความ อ่านและยอมรับเงื่อนไข เมื่อลงชื่อเข้าใช้ใน Gmail สำเร็จ เข้าแอปร้านค้าและลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google โดยเลือกอีเมลของคุณเพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ เมื่อมีคำสั่งซื้อเข้ามา จะปรากฏอยู่ในแถบรายการ Delivery สามารถตรวจสอบรายละเอียดคำสั่งซื้อได้ดังนี้ หมายเลขคำสั่งซื้อ ติดตามคนขับบนแผนที่ หรือโทรติดต่อคนขับ โทรติดต่อลูกค้า ลูกค้าสามารถระบุหมายเหตุถึงร้านค้าและคนขับได้ คำสั่งซื้อที่ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว จะปรากฏอยู่ในประวัติคำสั่งซื้อที่อยู่ในแถบรายการ Delivery ทำอย่างไรหากอาหารหมด ติดต่อ call center เพื่อยกเลิกคำสั่งซื้อ และปิดสถานะการให้บริการของเมนูอาหารนั้นทันที ทำอย่างไรหากลูกค้าต้องการสั่งอาหารเพิ่ม ร้านค้าควรทำออเดอร์ให้ตรงกับรายการในคำสั่งซื้อเท่านั้น ดังนั้นควรแจ้งลูกค้าให้ดำเนินการสั่งซื้อเข้ามาใหม่ และติดต่อ call center เพื่อยกเลิกคำสั่งซื้อ รายงาน ร้านค้าสามารถตรวจสอบรายละเอียดของยอดขายผ่านแอป ย้อนหลังได้สูงสุด 30 วัน และสามารถตรวจสอบรายงานธุรกิจรายวันผ่านอีเมลได้ทุกวัน วิธีการเปิดปิดร้าน สามารถเลือกปิดร้านได้ 2 แบบ คือ แบบชั่วคราวไม่เกิน 1 วัน หรือแบบวันหยุดยาว การปิดร้านแบบชั่วคราว สามารถกดสวิตช์เปิดปิดร้านได้บริเวณสถานะร้านอาหาร เมื่อกดปิดสวิตช์แล้ว เลือกระยะเวลาที่ต้องการ เมื่อครบระยะเวลาที่กำหนด ร้านค้าจะเปิดให้บริการโดยอัตโนมัติ หรือเลือกรับคำสั่งซื้อต่อ เมื่อต้องการเปิดร้านก่อนระยะเวลาที่กำหนด การปิดร้านแบบวันหยุดยาว เลือกเวลาเปิดปิดร้าน และเลือกเวลาปิดทำการในอนาคต กำหนดวันและเวลาที่ต้องการปิดร้าน เมื่อครบระยะเวลาที่กำหนด ร้านค้าจะเปิดให้บริการโดยอัตโนมัติ ทำอย่างไรเมื่อตั้งค่าปิดร้านแบบวันหยุดยาวแล้วไม่สามารถเปิดร้านได้ 1. ตรวจสอบระยะเวลาที่ได้ตั้งค่าไว้ว่าถึงระยะเวลาที่กำหนดแล้วหรือยัง 2. หากยังไม่ถึงเวลาที่ได้ตั้งค่าไว้ แต่ต้องการเปิดร้านก่อนกำหนด ร้านค้าไม่สามารถเปิดร้านได้ทันที แต่สามารถเลือกเวลาเปิดที่ใกล้เคียงกับเวลาปัจจุบันได้ ข้อสำคัญ เจ้าหน้าที่ไม่สามารถแก้ไข หรือยกเลิกสิ่งที่ร้านค้าตั้งค่าด้วยตนเองได้ ปรับเปลี่ยนเวลาการเปิดให้บริการ 1. เลือกเวลาเปิดปิดร้าน 2. เลือกชั่วโมงที่เปิดให้บริการ จากนั้นตั้งค่าวันและเวลาการเปิดร้านแบบรายวันได้เลย ออกจากระบบ แม้ว่าออกจากระบบแล้ว ร้านอาหารก็ยังเปิดให้ลูกค้าสั่งอาหารอยู่ หากมีความจำเป็นที่จะต้องออกจากระบบ และไม่ต้องการรับคำสั่งซื้อ กรุณาปิดสวิตช์เพื่อหยุดรับคำสั่งซื้อชั่วคราว และเปิดสถานะร้านใหม่อีกครั้งหลังลงชื่อเข้าใช้